มากกว่า 10 ครั้งภายในเวลา 16 ปีที่น้ำมันรั่วไหลในทะเลไทย และทุกครั้งมีจำนวนมากกว่า 20,000 ลิตร ทำให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรก แต่ยังพบว่าการจัดการมีความคลุมเครือไม่น้อย ทั้งสาเหตุการรั่วไหล ปริมาณ รวมถึงวิธีการแก้ปัญหา เวทีสาธารณะเรื่องวิเคราะห์บทเรียนน้ำมันรั่วในทะเลไทย ประเด็นผลกระทบต่อประโยชน์ทางทะเล จัดขึ้นโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย และชุดโครงการการจัดการผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล จึงเกิดขึ้นเพื่อหาทางออกให้เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนครั้งสุดท้าย ซึ่งปัจจุบันกลไกของรัฐมีทั้งระเบียบจากสำนักนายกรัฐมนตรี รวมถึงการจัดตั้งคณะกรรมการป้องกัน และขจัดมลพิษทางน้ำอันเนื่องมาจากน้ำมัน และแผนป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องมาจากน้ำมันแห่งชาติ แต่หลายฝ่ายในเวทีกลับคิดเห็นว่าการจัดการมีข้อบกพร่อง โดยเฉพาะการประสานงานของหน่วยงานรัฐ และข้อมูลที่ถูกนำเสนอสู่สาธารณะ
ที่เราเห็นเป็นหลักเลยก็คือกลไกการประสานระหว่างหน่วยงาน กลไกของการแจ้งข้อมูลต่อสาธารณะที่เป็นข้อมูลที่ไม่ให้เกิดความสับสน และเป็นข้อมูลในระดับที่สร้างความเชื่อถือได้ คือข้อมูลส่วนใหญ่ ออกมาจากทาง บริษัทที่เป็นต้นเหตุของการทำให้เกิดปัญหาน้ำมันรั่ว ซึ่งก็จะทำให้เกิดคำถามตามมาว่าข้อมูลเหล่านั้นเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน
สำหรับประเทศไทยณขณะนี้ รัฐยังวางแผนให้การพัฒนาต้องพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิลเป็นสำคัญ จึงมีผลให้การรั่วไหลของน้ำมันอาจไม่จบแค่ครั้งที่ 10 การดำเนินการจากนี้จำเป็นต้องทบทวนกฎหมายใหม่ที่มีอยู่ รวมถึงบทบาทของหน่วยงานรัฐที่ต้องชัดเจนมากขึ้น ที่สำคัญจะทำอย่างไรไม่ให้ผลกระทบที่รุนแรงเช่นนี้เกิดขึ้นอีก
ในแผนระดับชาติตั้งแต่ปี 2545 และมีการแก้ไขตอนปี 2547 ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าตัวแผนมีอยู่จริงในเอกสารแต่การปฏิบัติจริงยังมีปัญหาอยู่มากนะครับ ตรงนี้แหละเป็นเรื่องหลักที่จะต้องไป รื้อ เขียนกันใหม่ให้สอดคล้องกับ องค์กรต่างๆที่วันนี้มีอยู่เกิดขึ้นมาใหม่ จากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เห็นว่าวิธีปฏิบัติกฎเกณฑ์ แม้แต่ตอนการถ่ายน้ำมันเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไป เช่นมีเครื่องมือที่เตรียมรอไว้ มีการล้อมบูมไว้ก่อน เป็นต้น หรือมีการเตรียมเอาสาร ทำให้เกิดการจมตัวของน้ำมัน dispersant เนี่ยเตรียมพร้อมไว้รอ แทนที่จะเกิดปัญหาแล้วไปขนถ่ายมา
เหตุการณ์ที่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดอาจทำให้เรามีบทเรียนไม่น้อย แต่เมื่อไม่สามารถรับประกันได้ว่านี่คือปัญหาครั้งสุดท้าย การรับมืออย่างถูกที่ถูกทางที่สุด น่าจะเกิดขึ้นจากทุกฝ่ายปฏิบัติตามกฎที่มีอยู่อย่างเคร่งครัด วรัญญาจันทราทิพย์ถ่ายภาพ ขวัญชนกเดชเสน่ห์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน